กระเพราหมูสับแบบไม่ใส่น้ำมันนะครับ คือบ่ใส่น้ำมันเลยครับนี่ผัดแห้งๆ ก็รวนหมูจนแบบให้น้ำหมูออกครับนี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ จากนั้นจิมาปรุงเครื่องกันครับผมนะครับปรุงเครื่องกันครับผม ใส่ผงนัวครับตามใจชอบนะครับ น้ำตาลทรายครับตามใจชอบ ซอสปรุงรสครับตามใจชอบ น้ำมันหอยครับตามใจชอบนะครับ รสชาติก็ มักรสชาติใดก็ตามใจนะครับผมปากไผปากมันคือว่าล่ะครับ ครับผมสิใส่ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานจักหน่อยนะครับผมเติมสีสันนะครับผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับผม ครับลองมาชิมเบิ่งครับผมรสชาติ นะครับถูกปากบ่ถูกปากค่อยปรุงใหม่ครับผม ชิมเบิ่งแล้วรสชาติโอเคครับผมขั้นตอนสุดท้ายครับผมใส่ใบกะเพราครับใส่หลายเลยครับผม ใส่หลายก็หอมนะครับ ฮ้อนใบกะเพราเผ็ดฮ้อนดีครับผม ครับผัดกะเพราหมูสับนะครับผัดแห้งๆผัดบ่ใส่น้ำมันครับผมนี่ครับ แซ่บๆหอมๆใบกะเพราครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมปิดไฟครับ กะเพรานี่ผมมักผัดแห้งๆนะครับผมมันแซ่บนะครับผมมักผัดแบบน้ำฉ่ำๆนะครับ ผัดแห้งๆนี่มันหอมใบกะเพราพร้อม หอมๆครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมกะเพราหมูสับผัดแบบไม่ใส่น้ำมันนะครับผมผัดแห้งๆนะครับ หอมนะครับผมข้าวสวยร้อนๆครับผมมามาด้วยครับแซ่บๆนำกันครับผม